เอาลองเบิ่งครับผม รสชาติเป็นจั่งใด ออกฝาดๆ พี่น้อง หวานๆ ฝาดๆ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวแคงพากิน channel ครับ วันนี้บ่าวแคงจะพาพี่น้องมากินกับมะม่วงหิมพานต์ครับผม พอดีบ่าวแคงจะไปเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์เอาไปขายเลยครับ ก็เลยจะมากินให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ มา มาพี่น้องครับ ตามบ่าวแคงไปเลยครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับ ต้นมะม่วงหิมพานต์ครับ กำลังสุกเลยครับผม กำลังสุกเลย นู่น กำลัง นี่ครับ เม็ด มีแต่เม็ดใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้อง มีแต่เม็ดใหญ่ๆ ครับผม อยู่หลังบ่าวแคงปลูกเองครับเด้อพี่น้อง อยู่หลังบ้านบ่าวแคงครับผม เนี่ยปลูกไว้หลังบ้านครับ หลังสวนบ่าวแคงครับผม เบิ่งเม็ดใหญ่ๆ ครับ เดี๋ยวจะมาชิมให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด ผู้ใดเคยกินแน่ก็เม้นมาบอกมั่งแหน่เด้อพี่น้องครับ ว่ากินแล้วรสชาติเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวบ่าวแคงจะเอามาแซ่บมากินให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งดู เบิ่งต้นมันพี่น้อง เม็ดเอาไปขายได้เด้อพี่น้อง กิโลละ 30 กว่าบาทครับ บ่าวแคงเก็บเม็ดไปขายได้เป็นถังนะครับผม เม็ดตกหลายครับ เม็ดหลายแฮง มะม่วงหิมพานต์ เบิ่งเม็ดนะครับผม มา มา เดี๋ยวไปบ่าวแคงยังมาแซ่บให้พี่น้องเบิ่งครับผม ว่ามันรสชาติเป็นจั่งใดครับพี่น้องครับ มาได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ มะม่วงหิมพานต์ครับผม นี่ครับ มะม่วงหิมพานต์ เม็ดนี้ออกมาขายได้เด้อพี่น้องครับ เม็ดนี้ นี่ขายได้ครับผม เอาเม็ดออกก่อน เอาเม็ดออกก่อน นี่ครับผม นี่เม็ด ขายได้ครับ กิโลละ 30 กว่าบาท เดี๋ยวบ่าวแคงจะถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าเก็บได้เท่าไหร่แล้ว เก็บได้เป็นถังนะครับผม เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผม เอาลองเบิ่งครับผม รสชาติเป็นจั่งใด ออกฝาดๆ พี่น้อง หวานๆ ฝาดๆ บ่าวแคงกินแต่น้ำมันเด้อพี่น้อง ยางหลายพี่น้อง คันคอพี่น้อง คันคอ ออกฝาดๆ พี่น้อง <coughs> กินได้อยู่แต่ว่ามันคันคอครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเม็ดนี่ครับ ว่าเก็บได้เท่าใดแล้วครับผม ตามบ่าวแคงมาเบิ่งครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ เอามาตากไว้ครับผม เก็บแล้วก็เอามาตากไว้ รอก็มารับซื้อครับ เม็ดหลายบ่ครับผม เบิ่งเม็ดมัน โอ้ เม็ดครับผม เม็ดหลายแฮงครับ จักได้กิโล เก็บเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับผม เอาคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับผม โอกาสหน้าพ้อบ่าวแคงใหม่ครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมและติดตามบ่าวแคง ขอบคุณครับ